สำนักปลัดเมืองพัทยา งานทะเบียนราษฎร สำนักปลัดเมืองพัทยา มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเมืองพัทยา โดยประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ดังนี้ ฝ่ายทะเบียน เช่น การขอสำเนาทะเบียนบ้าน กรณีมีบ้านเลขที่แล้ว แต่ยังไม่ได้รับสำเนาทะเบียนบ้าน โดยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ การแจ้งการเกิด ต้องให้เจ้าบ้านหรือบิดามารดา แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่เด็กเกิด 1. การแจ้งคนเกิดในบ้านภายใน 15 วัน นับแต่วันที่เด็กเกิด 2. การแจ้งคนเกิดนอกบ้านภายใน 15 วัน นับแต่วันที่เด็กเกิด โดยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ การแจ้งคนเกิดในโรงพยาบาล เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเป็นผู้แจ้งการเกิด หรือบิดามารดาภายใน 15 วัน นับแต่วันที่เด็กเกิด โดยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ การแจ้งเกิดต่างท้องที่หรือต่างสำนักทะเบียน บิดามารดา แจ้งต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ บิดามารดา หรือผู้ปกครอง มีชื่อในสำนักทะเบียนบ้าน ภายในกำหนด 15 วัน นับแต่วันที่เด็กเกิด โดยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ การแจ้งเกิดเกินกำหนด การแจ้งเกิดล่าช้าเกิน 15 วัน ให้เจ้าบ้าน หรือบิดามารดา แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่เด็กเกิด หากไม่ปฏิบัติตาม มีค่าธรรมเนียม การขอหรือแจ้ง เมื่อพ้นกำหนดเวลาตามกฎหมาย โดยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ การแจ้งตาย 1. การแจ้งตาย เจ้าบ้านแจ้งตายภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาตาย 2. การแจ้งคนตายนอกบ้าน ให้คนที่ไปกับผู้ตาย หรือผู้พบศพ แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีการตายหรือพบศพภายใน 24 ชั่วโมง โดยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักปลัดเมืองพัทยา งานทะเบียนราษฎร โทร 0 3825 3136 0 3825 3139 หรือที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาในวันและเวลาราชการ